เรามาที่ไหนกันครับผม
ศรีราชากรุงเทพ
เออเรามาที่กรุงเทพอุ้ย
กรุงเทพมหานคร ด่าลูกค้าไม่ได้
กูด่าได้เราจะด่าไม่ได้วะ
ลูกค้าคือพระเจ้าฟังไว้
เรามาเที่ยวกันนะครับใช่ไหม
ลูกค้าคือพระ
พระเจ้าเฮ้ยมันไม่เงี้ยแบบนั้น วันนี้เราจะมา เอามายคราฟใช่ไหม
มานะครับไอ้ควายจะหายกู
เออ ได้เลยได้เลย
ได้มานครับ
แกะแกะแกะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากรู้
เฮ้ยตัวเฮียอะไร
เฮ้ยได้ ตัวชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยหน้าโคตรเท่
คิมมามึงจับกล้อง
มันไม่ใช่มานครับนี่หว่า
ดูก่อน โยนไหนนะ
หยอดขวาหนึ่งแล้วก็ซ้ายสอง
อ๋อ
ล่างสุดเลยอ่ะ
ขวาหนึ่งใช่ไหม
เออแล้วก็ซ้ายสอง
จอดมาเข้า
อย่าพึ่งเข้าแล้วเข้าแล้วมึงแล้วค่อยหมุนนี่เสียบแล้วค่อยหมุน
นะ
แล้วก็ซ้ายสอง
เอา ซ้ายสอง
แล้วก็หมุน หมุนขวา
ข้างขวา
บิดิกให้สุดให้สุด
โอ้โหของจริง
ได้มานครับ
<laughs> พอกับมึงเลยวะ
โอ้เฮียพอเฮ้ยกู
อย่าเฮ้ยเหลืออีกตั้ง2
อยู่คลิปแล้ว
เหรียญ หยอดอันที่มันเป็น20 บาท
วางน้ำมันมึง
อะไรวะมีพิกาชูใช่ไหม
ฮะ Power of Man ครับ
เอาพิกาชูโปเกมอนดีกว่า เอาละลองดูนะผม
มึงคิดมึงจะได้เหรอปิกาจวยเนี่ย
มันมีตัวอะไรแรงบ้าง
ปิกาจวย เฮ้ยกูเหลืออีกสามเหรียญ
ไอ้ถ่ายหน่อยดิไอ้เหี้ยครับเราจะแกะอยู่ มึงถ่ายมึงเหลี่ยมไหมกูถ่ายเหลี่ยมแล้วมึงถ่ายตั้งกันนะ
กูจะ
คนดูที่งงมึนหัวไหมอย่างเงี้ย
ได้มานคาบอ่ะ
คนดูมึนหัวตายเขาเลย ครับถ่ายไกลดิเห็นไหม
เฮ้ย
โห ไม่ตัวโชว์เลยเหี้ย
ไปเอาไปเถอะมึงอะไป
ไปเราเกลืออย่างนี้แหละ ตอนนี้เขายังไม่ยอมแพ้นะครับคนนี้ อ่ะเอาให้ได้
ไปกูได้แมวแล้วไปกลับบ้าน
เฮ้ยเพิ่มดูก่อนคือตัวอะไร
แมวแมวแมว
แกะก่อนดีอ่ะ เฮ้ยเห็นชัดๆดิคนในกล้องไม่เห็นนะ
เฮ้ยไม่ใช่มนุษย์แล้ว
อ๋อ
กูเก็บอ่ะอันเนี้ยกูเก็บกูไม่แกะด้วย